ลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง Alter Ego ติด Top ยี่สิบ ชาร์ตอัลบั้มของ ยู เค เป็นครั้งแรก เรียกว่ามีเรื่องตื่นเต้นให้แฟนๆได้หวีดกันรัวๆอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดน้องลิซ่าได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ เมื่ออัลบั้มโซโล่ Alter Ego ทะยานติดอันดับ ยี่สิบ บนชาร์ตอัลบั้มหลักของ ยู เค ตอกย้ำความเป็น โกลบอลป๊อปสตาร์ ในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าน้องลิซ่าประสบความสำเร็จอีกขั้นด้วยการประเดิมอัลบั้มเดี่ยว Alter Ego บนชาร์ตอัลบั้มเพลงของประเทศอังกฤษหรือ ยู เค Official Album Chart โดยสามารถทะยานขึ้นสู่อันดับที่ ยี่สิบ บนชาร์ตอย่างเป็นทางการ ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการตอกย้ำความเป็นศิลปินที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ของน้องลิซ่าเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นการประกาศศักดาความเป็น โกลบอลป๊อปสตาร์ ที่โดดเด่นเหนือขอบเขตของวงการ เคป๊อป อีกด้วย และถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา Official Chart Company องค์กรจัดอันดับเพลงที่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในสหราชอาณาจักร และได้รับการยกย่องว่าเป็นเสมือนบิลบอร์ดชาร์ตแห่งฝั่งอังกฤษ ได้ประกาศว่า Alter Ego อัลบั้มโซโล่ของน้องลิซ่าได้เปิดตัวในชาร์ต Official Album Chart ในอันดับที่ ยี่สิบ ซึ่งก็นับเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางดนตรีของเธอ เนื่องจากเป็นการปรากฏชื่อในชาร์ตอัลบั้มเดี่ยวเป็นครั้งแรก อันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่เพิ่มมากขึ้นของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวบนเวทีระดับสากลค่ะ และความสำเร็จของ Alter Ego ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ชาร์ตหลักเท่านั้นค่ะ แต่ยังครอบคลุมไปถึงชาร์ตย่อยอื่นๆอีกมากมาย สะท้อนให้เห็นถึงกระแสตอบรับที่ล้นหลามของอัลบั้มชุดนี้ โดย Alter Ego สามารถเปิดตัวที่อันดับ สี่ บนชาร์ต Official Album Download Chart ซึ่งบ่งบอกถึงยอดขายดิจิทัลที่ถล่มทลาย และนอกจากนี้ยังคว้าอันดับ แปด บนชาร์ต Official Album Sales Chart ตอกย้ำความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ ในส่วนของอัลบั้มรูปแบบ physical ที่ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน โดยสามารถไต่ขึ้นไปถึงอันดับ เก้า บนชาร์ต Official Physical Album Chart ขณะเดียวกันในฝั่งสตรีมมิ่งอัลบั้ม Alter Ego ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถเข้าไปอยู่ในอันดับที่ หกสิบเจ็ด บนชาร์ต Official Album Streaming Chart ซึ่งสะท้อนถึงฐานผู้ฟังที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วโลกค่ะ และนอกจากการเริ่มต้นด้วยสถิติใหม่ในวงการอุตสาหกรรมเพลง เปรียบเสมือนการตอกย้ำให้เห็นถึงความสามารถของน้องลิซ่าในการสร้างผลงานที่โดดเด่นในฐานะศิลปินเดี่ยว และพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่สมาชิกคนหนึ่งของวง Blackpink แต่เธอคือศิลปินที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ทั้งยังสามารถครองใจผู้ฟัง และสร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลกได้อย่างทั่วถึงและยอดเยี่ยมค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ